สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ที่พามาวิ่งในแมนเชสเตอร์ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะทิปก็มาอยู่ในแมนเชสเตอร์ค่ะ รอบนี้นะคะโชคดีมากๆเลยได้มาทำงานที่นี่ประมาณ สาม คืนเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวจะใช้เวลาออกไปข้างนอกทุกวันเลยนะคะ เพื่อถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอบรรยากาศที่แมนเชสเตอร์นี้มานะคะ ยังไงก็ก่อนจะไปเริ่มชมคลิปนี้นะ ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ทิปก่อนนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทิปหน่อยนะนะคะ ออกไปวิ่งทุกวันเลยนะคะ เหนื่อยมากเลยนะคะ แต่ยังไงก็จะพยายามถ่ายบรรยากาศทุกอย่างมาฝากนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เริ่มด้วยอันแรกเลยนะคะ ตอนแรกตั้งใจจะออกไปวิ่งที่สวนค่ะ สวนนี้ชื่อว่าสวน Fletcher Moss Botanical Garden นะคะ แต่ว่าตอนนี้ plan เราพลาดไปเยอะแล้ว เพราะว่าตั้งใจจะไปวิ่งตอนเจ็ดโมงเช้านะคะ ตอนนี้เวลาล่วงเลยไปมากแล้วค่ะ ตอนนี้ประมาณจะจะเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้ในแมนเชสเตอร์จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ตอนนี้ที่ทิปมาแมนเชสเตอร์นะคะ มันตรงกับเดือนพฤษภาคมพอดีเลยค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นซัมเมอร์ของที่นี่นะคะ แต่ว่าซัมเมอร์ที่นี่นะคะ อาจจะไม่ได้ร้อนฉ่ำแบบเมืองไทยที่แบบ สี่สิบ องศานะคะ ซัมเมอร์ที่นี่เขาก็แบบ สิบหก องศา คือ คือยังเย็นอยู่เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราออกไปตรงที่มันมีแดดเยอะๆเนี่ย ก็คืออันนั้นร้อนฉ่ำแบบเหมือนเมืองไทยเลยนะคะ ก็ยังไงที่ว่าแมนเชสเตอร์จริงๆอ่ะ จริงๆเมืองนี้เขามีอะไรที่มันมากกว่าแบบทีมฟุตบอลที่ดังมากๆของเขานะคะ อย่างเช่นตอนนี้ที่เรากำลังจะเดินไปสวน Fletcher Moss Botanical Garden กันค่ะ เมื่อกี้นั่งรถไฟมาประมาณ สิบ นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองไปวิ่งเก็บกิโลกันที่สวนนี้ดูประมาณสัก ห้า กิโลค่ะ แมนเชสเตอร์นะคะ เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากลอนดอนนะคะ เมื่อกี้ที่หาข้อมูลมานะ เขาบอกว่าถ้าจะบินมาเที่ยวที่แมนเชสเตอร์จากลอนดอนนะคะ ใช้เวลาบินประมาณชั่วโมงกว่าๆเองค่ะ ก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ อย่างว่าไปหนุ่มๆที่แมนเชสเตอร์นี่แอบแอบหล่อหลายคนนะเพื่อนๆ เมื่อกี้ที่มองมองดูแบบคือใช้การได้แบบหลายคนเลยอะแต่ว่าภาษาอังกฤษที่นี่อะค่ะที่แมนเชสเตอร์ที่ไม่แน่ใจนะว่ามัน มันยังไงหรือว่าภาษาอังกฤษเรามันอ่อนด้อยมากเลยนะคะ ก็คือ มันแอบฟังยากนิดนึงนะคะ แบบนิดนึงคือเราต้องตั้งใจฟังมากๆเลย เพราะว่าเขาจะมี accent ที่เป็นของเขาแบบ มากอะคือ คือมันฟังยากกว่าที่ลอนดอนอีกนิดนึงด้วยนะคะ ไม่แน่ใจเมื่อกี้ลองถามเขาดูเขาบอกว่า เหมือนมันจะเป็นสำเนียงเฉพาะของเขาอะ ในแมนเชสเตอร์นะคะ คือถ้าจะคุยกับเขาคือ ตั้งใจให้ดีแล้วก็แบบทวนหลายทีมากเลยอะค่ะ และตอนนี้นะคะแล้วก็เดินทางมาถึงสวนนี้แล้วค่ะ Fletcher Moss Gardens ค่ะ โอ้ยตายแล้วฉันคิสกา แพ้อะไรแบบนี้มากเลยอะค่ะ แบบเขียวๆแบบนี้ โอ้ยอยากจะเอาตัวแบบว่าฝังเข้าไปกับต้นไม้เลยอะ อากาศดีมากแบบนี้นะคะ แบบ สิบห้าสิบหก องศาแบบเย็นกำลังสวยเลยนะคะ เดี๋ยวจัดวิ่งซะหน่อยนะสาว ทำไงดีอะอยากถ่ายรูปตรงนี้อะในส่วนเนี้ยคือ คือมันไม่มีแง่งอะไรให้วางเลยอะค่ะ ไม่มีแบบคนเดินผ่านตรงนี้สักคนเลยอะคือ จะให้ใครถ่ายให้ดีอะเพราะว่าปกติก็คือพิงถังขยะหรือพิงเสาพิงอะไรตรงนี้คือ ตรงนี้คือต้นไม้ล้วนๆเลยอะ ทำไงดีทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้แบบเป็นแบบเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วอะค่ะ คือไม่ได้วิ่งเลยมัวแต่แบบนั่งดื่มด่ำกับต้นไม้ดอกไม้ตรงนี้คือสดชื่นมากเลยค่ะ อยู่ตรงสวนป่านี้ก็คือ ตายไปเลยนะคะเพื่อนๆ คือต้นไม้เยอะมากเลยแล้วคือเขียวมากก็คือมันจะมีกลิ่นแบบเขียวๆแบบดินๆน่ะคือ ประทับใจสุดเลยอ่ะ คือดีมากเงียบสงบเหมือนแบบ พื้นที่ส่วนตัวในการวิ่งเลยเหมือนแบบยิมส่วนตัวไม่มีใครเยอะนะคะ ไม่มีคนเยอะไม่วุ่นวายเลยค่ะ ส่วนอันนี้คือดีมากเลยอะแบบคนน้อยมากนะคะ แต่เนินเยอะมาก เนินฉ่ำมากนึกว่ามาแบบซ้อมเทรลเลยอะแต่แบบสดชื่นมากเขียวแบบขจีนะคะ ต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้กลิ่นดินคือฉ่ำมากคือชอบมากเลย อันนี้คือ สิบสิบสิบเลยอะดีมาก บรรยากาศดีแบบนี้นะคะ วิ่งเป็นร้อยโลก็วิ่งได้ค่ะ หลังจากวิ่งรอบๆไปประมาณสามโลนะคะเพื่อนๆ คือมันเป็นอุทยานอะไรสักอย่าง คือมันใหญ่มากเชื่อมกับสนามกอล์ฟด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะทิพย์ก็เพิ่งวิ่งจบตรงสวน Fletcher Moss Botanical Garden ไปนะคะ ก็ จบไปที่ ห้า กิโลนะคะ แต่เวลาคือโบ้งมากเลยนะคะ เกือบชั่วโมงเลย เพราะมัวแต่เดินเดินถ่ายรูปอะไรต่างๆนะคะ แต่คือคุ้มค่ามากนะคะสวนนี้ก็คือเป็นสวนแบบอุทยานอารมณ์ประมาณว่าถ้าใครไม่ชอบวิ่งนะคะ ก็มาได้เพราะว่าตรงนี้จะมีคล้ายๆเหมือนเป็น ต้นไม้ดอกไม้โชว์เขาจัดสวนอย่างดีมากเลยนะคะ ให้ชมได้นะคะ แล้วก็จะมีร้านกาแฟเล็กๆแบบนี้นะคะ ในสวนนี้ด้วยข้างหลังทิพย์เองนะคะ ก็สามารถนั่งรอดูดอกไม้ดูต้นไม้ได้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนไปวิ่งนะคะ ส่วนคนที่ชอบวิ่งหรือชอบแบบ enjoy แบบธรรมชาติมากๆนะคะ ก็ข้างในสวนนี้นะคะ หลังจากที่เราเดินทะลุตรงสวนรุกขชาติของเขาไปนะคะ มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนกับ สนามกอล์ฟผสมแบบป่าผสมทุกอย่างอะค่ะ มีทั้งขึ้นเนินลงเนินนะคะ เหมือนเทรลเบาๆเลยนะคะ ให้เราวิ่งได้นะคะ ส่วนอันนี้เมื่อกี้ที่วิ่งไปแค่นิดเดียวนะคะ คือมันใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ ทางก็คือซับซ้อนนิดนึงแอบหลงข้างในด้วยนะคะ แต่เรียกว่ามาเถอะค่ะคุ้มมากนะคะ ส่วนนี้ มาเลยแนะนำนะคะ และตอนนี้นะคะทิพย์ก็มาถึงสถานีใจกลางของแมนเชสเตอร์ค่ะ ชื่อว่าสถานี Piccadilly นะคะ จากเมื่อกี้สวน Fletcher Moss Botanical Garden นั่งมาประมาณ สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินจากสถานีตรงนี้ Piccadilly นะคะ เราจะเดินไป Market Street กันนะคะ แล้วก็จะไปไชน่าทาวน์ไปหาข้าวกิน แล้วก็จะไปกินชานมไข่มุกด้วยนะคะ ค่ะเนื่องจากตอนนี้นะคะที่ยุโรปมันเป็น summer ใช่ไหมเพื่อนๆก็คือฤดูร้อนที่นี่นะคะ ข้อดีข้อหนึ่งที่ดีก็คือว่าพระอาทิตย์จะขึ้นเร็วมากเลยค่ะพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อเช้านี้นะประมาณตีห้ากว่าก็ขึ้นแล้วนะคะ ก็คือสว่างเร็วมากเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้นะคะที่เช็คมาเนี่ยพระอาทิตย์จะตกดินประมาณสามทุ่มกว่าเลยค่ะ ก็คือทำให้เวลาเรามาเที่ยวยุโรปนะคะ ก็คือมันจะมีเวลาสว่างเยอะหน่อยนะคะ กิจกรรมก็จะทำได้เยอะหน่อย ตอนนี้นะคะทิพย์ก็อยู่ที่ห้องน้ำนะคะของร้านไก่ทอดร้านหนึ่งป๊อปอายนะคะ ในยุโรปอะเพื่อนๆสำคัญมากเลยนะ เวลาเรามาเข้าห้องน้ำในร้านอาหารใช่ไหมคะ บางร้านนะเขาจะไม่ได้ให้คนนอกอะเข้ามาเข้าง่ายๆนะคะ เหมือนเขาจะเก็บไว้ให้ลูกค้าเขาเข้าเท่านั้นเองเนาะเมื่อกี้ทิพย์เพิ่งนั่งกินไก่ทอดเสร็จนะคะ แล้วก็ทิ้งใบเสร็จไปแล้วด้วยเนี่ยขยำยุยี่ไปแล้วนะคะ แล้วเพิ่งมารู้ว่าห้องน้ำนะคะ ต้องใช้ password ในการเข้าค่ะ ก็เลยไปแงะเมื่อกี้นะคะ ถุงไก่ทอดขยะขึ้นมานะคะ แล้วก็มาเจอนี่ค่ะ Toilet Code เห็นไหมคะเพื่อนๆ เราต้องเก็บใบเสร็จนี้ไว้นะ แล้วก็เอาโค้ดนี้นะคะ มากรอกตรงปุ่มนี้นะคะ ไม่งั้นเราก็เข้าห้องน้ำเขาไม่ได้นะ โอ้ยวันนี้โชคดีมากเลยนะคะ อากาศดีมากเลย ตอนนี้บ่ายสามนะคะ แดดก็ออกแบบอุ่นๆนะ ดูซิข้างหลังก็คือ ตรงนี้จะเป็นสวนนะคะ เขาเรียกว่า Piccadilly Garden นะคะ ก็ใจกลางเมืองของเขานะคะ ก็จะมีทั้งร้านค้านะคะ ขายอาหาร ขายทุกอย่างตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นจุดแบบต่อรถบัสต่อรถไฟทุกอย่างตรงนี้หมดเลยนะคะ ก็ที่เช็คมานะ พรุ่งนี้เขาบอกพรุ่งนี้จะฝนตกนะ แล้วก็อากาศก็จะขมุกขมัวมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะที่อังกฤษนะคะที่สังเกตนะที่เคยได้ยินมาเขาบอกว่าคนที่นี่นะคะเขาจะแบบอากาศมันจะแบบ เทาๆแบบว่าครึ้มๆตลอดไม่ค่อยมีแดดนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่เขามีแดดเนี่ยเขาจะแบบดีใจกันมากเลย เพราะว่ามันจะแบบออกมาข้างนอกได้แล้วก็แบบว่าดูดิมันจะแบบสดชื่นนะคะ แต่โดยทางนี้ทางนั้นนะ แดดร้อนก็จริงนะคะ แต่ว่าอากาศมันเย็นมันทำให้ มันเดินแล้วมันสบายตัวไม่มีเหงื่อออกเยอะนะคะ แล้วก็สดชื่นมากเลยค่ะ ร้านนี้เด็ดมากเลยนะคะ เป็นร้านขายของแบบข้างทางนะคะ มีผัดไทยด้วยนะคะ ดูสิ แล้วก็มีข้าวผัดสับปะรด เห็นไหม อาหารไทยนี่สุดยอดเลยนะคะ ไปทั่วโลกจริงๆเลยนะ ดูดิ อีกหนึ่งที่ที่ต้องมาเลยนะคะของอังกฤษเนาะก็คือร้าน Primark นั่นเองค่ะ Primark เป็นร้านเหมือนขายเสื้อผ้าของใช้นิดหน่อยนะคะ ที่แบบว่าราคาถูกมากเลยอะอารมณ์ feel ประมาณเหมือน เอช แอนด์ เอ็ม บ้านเรานะคะ ถ้าใครมาอังกฤษแล้วแบบว่าเสื้อหนาวไม่มีรองเท้าไม่พอหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็มาร้านนี้ได้ค่ะ ถูกนะแล้วก็บางอย่างแอบดีด้วยนะคะโดยเฉพาะชุดนอนกับถุงเท้านะ อย่างเช่นอันนี้นะคะรองเท้าแตะเห็นไหมคู่ละปอนด์เดียวเองค่ะประมาณสี่สิบหกบาทเองนะคะ มันจะมีทั้งแบบเสื้อผ้านะคะเครื่องสำอางของใช้เด็กของผู้ชายอะไรต่างๆมีหมดเลยค่ะอุ๊ยแต่ Primark สาขาในแมนเชสเตอร์นี้แอบพิเศษนะคะเพราะเขาจะมีร้าน Hello Kitty Cafe ด้วย ก็ใครที่เรียกว่าไม่อยากช็อปนะคะก็มานั่งรอจิบกาแฟใน Hello Kitty Cafe นี้ได้เลยค่ะส่วนใครอยากจะช็อปนะคะก็ออกไปช็อปด้านนอกตรงนี้ได้เลยเช่นกันค่ะ จริงๆนะคะอยู่ใน Primark นะให้ไปเลยชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะเพราะว่าอาจจะต้องลองเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้เนาะแต่ต้องเลือกดีๆนะคะเพราะว่าของมันก็ไม่ได้แพงมากเนาะบางอย่างมันอาจจะไม่ได้มีคุณภาพมากแต่ทิปว่าใส่ได้เสื้อผ้ารองเท้าอย่างที่บอกถุงเท้าชุดนอนใส่ได้เลยนะคะถูกจริงอะไรจริงค่ะ นอกจากเสื้อผ้านะคะเขาก็จะมีของใช้จุกๆจิกๆแบบนี้ให้นะคะอันละปอนด์สองปอนด์สามปอนด์ไม่เกินนี้นะคะแต่เวลาช็อปก็ต้องระวังตัวนะคะเพื่อนๆหยิบไปหยิบมารวมๆมาคือหลายปอนด์เหมือนกันนะ แล้วก็จะมีของใช้ในบ้านด้วยนะคะแบบนี้ และนี่ก็คือโซนที่ทิปชอบมากนะคะคือชุดนอนนะคะเพื่อนๆเห็นไหมมันเป็นเซตเลยจับคู่เสื้อกางเกงนะคะสิบสามปอนด์เองประมาณสี่ร้อยบาทดีด้วยของดีนะคะแต่ต้องระวังเรื่องไซส์นิดนึงเนาะเพราะว่าบางทีในไทยนะคะเราจะเป็นไซส์ M ไซส์ L ใช่ป่ะแต่ที่นี่นะคะที่มาที่เป็นไซส์ S เลย เหนือสิ่งอื่นใดดีใจมากเลยค่ะเดินมาเจอกงฉาค่ะ หลังจากที่แวะซื้อของใน Primark จนเสร็จแล้วนะคะ ออกมานี่ก็คือเย็นมากแล้วนะคะ ประมาณห้าโมงกว่าแล้วค่ะ ตอนนี้ที่ก็เดินมาถึงเอ่อ Market Street แล้วนะคะ ก็จะเป็นถนนที่ใครช้อปปิ้งทุกสิ่งทุกอย่างอย่างนี้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินจาก Market Street ค่ะ ไปไชน่าทาวน์กันนะคะ ระหว่างทางที่เดินไปไชน่าทาวน์นี้นะก็มีเรื่องแบบหน้าแตกของทิพย์เองจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็ที่อังกฤษเนาะรวมถึงแมนเชสเตอร์นี้นะคะเขาก็จะใช้สกุลเงินที่เรียกว่าปอนด์ใช่ไหมถ้าคนไทยเราก็จะแบบว่าเออหนึ่งปอนด์สองปอนด์สามปอนด์ใช่ป่ะเหมือนหนึ่งปอนด์ตอนนี้นะคะประมาณสี่สิบหกบาทใช่ป่ะคะวันนี้ทิพย์ก็หลายทีมากที่แบบว่าเหมือนถามราคาหรือเช็คราคาอีกทีหนึ่งนะว่าแบบเออหนึ่งปอนด์ใช่ไหมสองปอนด์สามปอนด์ใช่ไหมนะคะเขาก็แบบงงแบบอีนี่พูดอะไรนะคะ คือที่พูดเออลืมนึกไปนะคะว่าที่นี่เขาไม่ได้พูดคำว่าปอนด์เขาพูดคำว่า pound นะคะ คือ one pound two pound three pound นะคะ แล้วก็คุยตั้งนานก็คือแบบโอ้ยหน้าแตกมากปล่อยไก่ตัวเบ้อเร่อเลยคือพูดแบบผิดไปเลยอะ และตอนนี้นะคะแล้วก็เดินมาถึงไชน่าทาวน์แล้วค่ะ จากตรงเมื่อกี้ Market Street นะ ประมาณ ห้า นาทีเองค่ะ เดี๋ยวเราข้ามไปดูซูเปอร์มาร์เก็ตอันนู้นแป๊บหนึ่งนะคะฮังวอนฮงนี้นะคะ ต้องมีอะไรดีๆแน่นอนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตจีนฮังวอนฮงนะคะ ที่บอกแล้วว่าต้องมีของดีแน่นอน อันนี้ก็คือผงปรุงรสทุกอย่างจากเมืองไทยนะคะ ครบหมดเลย ซอสทุกอย่างนะคะ เวลาเจอซูเปอร์เอเชียแบบนี้นะคะ คือโคตรดีใจเลยนะคะ เราจะได้ของไทยของจีนของเกาหลีกลับไปแน่นอนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไชน่าทาวน์นะคะ ตามสไตล์ค่ะ ก็จะมีร้านอาหารจีนนะคะ ร้านชานมไข่มุก ร้านนวด ร้านทำผมต่างๆนะคะ อาหารจีนก็เลือกกันเลยว่าจะกินแบบไหนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นประตูเหมือนแบบสัญลักษณ์ของไชน่าทาวน์ในแต่ละประเทศนะคะ ตรงนี้จะมีป้ายเขียนว่าไชน่าทาวน์แมนเชสเตอร์ด้วยค่ะ อันนี้โชคดีมากเลยค่ะ หันมาเห็นพอดีเลยนะคะ ก็มามีแอบร้านนวดคนไทยตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ที่ว่าน่าจะมีร้านอาหารเวียดนามตรงนั้นแซมๆนิดหน่อยด้วยในไชน่าทาวน์ค่ะ ก็ร้านนวดร้านทุกอย่างคนไทยอยู่ตรงข้ามนี่เลยค่ะ ย่านไชน่าทาวน์เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะที่เดินมาอยู่หน้าร้านไม่แน่ใจอ่านว่าอะไรนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นอ่านว่าซูจิรินะคะ เป็นร้านเหมือนขายพวกไอติมชาเขียวอะไรแบบนี้ขนมหวานอะไรแบบนี้นะคะ ที่ดูรีวิวมามีคนเขาทำในแมนเชสเตอร์เขาบอกว่า ชาเขียวที่นี่นะคะไอศครีมหรือว่าคล้ายๆเหมือนโมจิเพื่อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปชิมกันนะคะ อันนี้นะคะที่เขาบอกว่าอร่อยมากเลยก็คือเขาเรียกว่าวาราบิโมจินะคะของร้านซูจิริอันนี้นะคะเดี๋ยวทิพย์ลองดูเนาะ เศร้าค่ะวันนี้นะคะอุตส่าห์มาถึงร้านนี้เขาบอกว่าตัววาราบิโมจินะคะหมดอดจ้ะต้องกินแล้วนะคะเมื่อกี้เรากินชานมไข่มุกไปแล้วก็คือจบวันนี้ไว้เดี๋ยววันหน้ามาใหม่นะคะ เพื่อนๆคะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึง Town Hall เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าเออที่มีข่าวเราจะต้องแจ้งทุกคนทราบนิดนึงก่อนนะคะ เพราะว่าพอเราเดินมาถึงแล้วนะคะ เราเจอแบบ แบบนี้ค่ะ เหมือน Town Hall เขาจะซ่อมอยู่นะคะ เขาก็เลยกั้นแบบนี้ไม่ให้ใครเข้าไปเลยนะคะ และตอนนี้นะคะในแมนเชสเตอร์ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นนิดหน่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็สำหรับวันแรกวันนี้ในแมนเชสเตอร์คลิปนี้นะคะที่ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะแล้วก็แบ่งเป็นแบบสอง อี พี ดีกว่า เพราะว่าเรามาอยู่ที่นี่กันประมาณสักสามคืนใช่ไหมที่ว่าที่แบ่งถ่ายเป็นสอง สองตอนดีกว่าเนาะก็วันนี้เป็นแมนเชสเตอร์ part หนึ่งนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เป็น part สองแทนละกันเพราะว่าเวลาถ่ายมาเยอะๆแล้วมารวมๆกันแล้วมาตัดเองบางทีมันแบบ มันปวดตาไม่ไหวเลย แล้วก็มึนหน้าตัวเองสุดๆเลยในคลิปต่างๆนะคะ ก็วันนี้เป็นแค่นี้ก่อนเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะชวนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ที่เยอะๆนะคะ ต้องการ subscriber มากๆเลยนะคะ ช่วยกันหน่อยเนาะนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้เรามาดูกันว่า Manchester part สองจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ที่หลังวิ่งเสร็จนะคะ ก็คือหิวน้ำมากเลยนะคะ แต่มาดูราคาน้ำดิน้ำดื่มที่แมนเชสเตอร์นะคะ ขวดละนะ ขวดละสองปอนด์เลยอะก็คือประมาณ เก้าสิบ กว่าบาทเลยนะคะ โอ้โหแพงโคตรเลยอะ